โอ้โห ซื้อแล้วเตะ ซื้อเต
Sorry ass D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรรู้ไหมครับ
มาทำอะไรครับ
ระบายสีทันจิโร
เย่้
แล้วชุดที่ทันจิโร่ใส่อ่ะทันจิโร่ใส่สีอะไรคะพี่โฟก
ดำกับเขียว
อืม
แล้วกางเกงมันแบบ เป็นสี น้ำตาลนะครับ
โอเคเริ่มทำกัน
เราเริ่มระบายกันเลย
โอเค
เราระบายแล้วนะครับ ดูดิสวยไหมครับ ดูยาคู นาลาลูวัวชีตา โอ้ ชื่อเจตรงนี้ก็เป็นสีแดงด้วยนะครับ
เอาโฟกตั้งใจระบายไหมครับ
ตั้งใจครับ ทำไมหมาม่าไม่ระบายของหมาม่า
เอาอย่างนี้มาม่าลองระบายของมาม่าดูนะคะว่ามันจะสวยแบบพี่โฟกหรือเปล่านะครับ
แล้วตาหมาม้า หมาม้า ระบายสีตาผิดมันเลยกลายเป็นทันจิโร่ตาโบไปเลย <laughs> ลองดูดิ
ทันจิโร่สีทันจิโร่ตาเน่า
<laughs> โอ้ยตายแล้ว
ทันจิโร่ของมาม่าทำผิดดูดิครับ
<laughs> เออ
แล้วดูของเราก็จะเสร็จแล้วครับ อืม มามา แสดงว่าของมาม่าทำผิดทำไมมาม่าทำผิดอย่างนี้
<laughs> ของพ่อกลายเป็นทันจิโร่ตาโบไปเลยอ่ะโฟก
ทันจิโร่ ทันจิโร่ตาเน่าดิ
ทันจิโร่ตาเน่า
ดูดิทำไมตามา ตาทันจิโร่มาม่าทำไม่สำเร็จหรอ
<laughs> ตามันโบไงเพราะว่ามันไม่ได้นอนไงครับ
มันตลกอ่ะ
แต่ชุดมันสวยนะมาว่า
ไม่ใช่ และชุดของโฟกล่ะ
ก็สวยสวยคนละแบบ ในตัวละครดาบพิฆาตอสูรพี่โฟกชอบตัวไหนที่สุดลูก
ทันจิโร่
อ้าวทำไมถึงชอบทันจิโร่อะครับ
เพราะว่ามันแบบไม่ตายสักทีซูยาคูนาลาลูฮาวชีตา โอ ชื่อเต ซูซูเว เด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 อะไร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  ในที่สุดก็ อ่ะ ลืมระบายตุ้งหู เสร็จแล้วดูนะครับ
ไหนดูสิ
ตอนนี้ ตอนนี้ผลงานของเราเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนว่าของใครสวยกว่ากันของมาม่าหรือว่าของโฟกนะครับ
อื
เอาของโฟกกระเท่กว่าเราว่า
ม ของมาม่าผิดพลาดตรงไหน ตรงไหน <laughs> มันเป็นอะไร
มัน เป็นตาเน่า
ตาเท่าแล้วของโฟกอะมีอะไรผิดพลาดไหม
ไม่มี
จริงเหรอเดี๋ยวดูซิ โอ้โห โอเค โอเค
ซูยาคู นาเลลูฮาวชีตา
เออ เห็นโฟกร้องเพลงซื้อยาคูลมามาอยากกินยาคูลเลยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวฟุกมาซื้อซื้อให้
แหมอาโฟกได้ยาคูลมาให้มากินแล้ว อ่ะกินเลย